ท่านสาธนพุทธบริษัททั้งหลายเำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สิบเก้าของเรื่องการหนีนรกการปฏิบัติเพื่อการหนีนรกเป็นตอนที่สิบเก้าแต่ก่อนที่พูดถึงวิธีการปฏิบัติโดยทั่วไปก็ขอนำบทสรุปมาพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทเสียก่อนการหนีนรกจริงๆในเบื้องตน้น ก็ใช้อารมณ์สามอย่างคืออารมณ์ตัดสัญญาณสามรริการคือหนึ่งสกายาิทิติสองวิจิกิจชา 3. สามศิรปตะปรามาตสำหรับอารมณ์ของสกายาิทิตินั้นมีความเห็นฝืนจากความเป็นจริงหรือว่าไม่ยอมนึกถึงความตาย หรือว่าไม่คิดว่าชีวิตนี้มันจะตายถ้ามีอารมณ์อย่างนี้เป็นเป็นอารมณ์ของปัโสดาบันกับสกิทาคามีถ้ามีความรู้สึกว่าร่างกายไอ้ที่พูดเมื่อกี้นี่นะเป็นอารมณ์ฝืนจากอารมณ์ของปัโสดาบันกับสกิทาคามีถ้าเห็นว่าร่างกายนี่สะอาดสวยสดงดงามน่ารักน่าชม ข้อน,นี้แปรอมณ์ที่ฝืนกับอารมณ์เขาพระนาคามีถ้ามีความเข้าใจว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราอารมณ์อย่างนี้ฝืนกับฝืนกับอารมณ์ของพระอรหันต์ถ้าเราจะตัดติทําทแบบไหนอันดับแรกจริงๆแล้วเราก็แก้สากายติจิ ที่มีความเห็นผิดจากความเป็นจริงทำใจไม่เห็นถูกการเห็นถูกตามความเป็นจริงกัพผู้ว่าตัวอย่างมีมากคนก็ดีสัตว์ก็ดีเกิดมาแล้วต้องตายด้วยกันทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งความตายเป็นของไม่แน่นอนในเวลาที่ปะพุทธเจ้าทงตรสว่า เธอทั้งหลายความชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงและเธอทั้งหลายจงอย่าคิดว่าความตายจะเข้ามาถึงเราในวันพรุ่งนี้พระองค์ไห้คิดว่าความตายอาจจะมาถึงเราวันนี้ไว้เสมอในตอนหนึ่งที่พระองค์ทรงตัดกระพร้าอนน์ถามพระอนน์ว่าอานันท์พระดูก่อนอนน์เธอคิดถึงความตายวัน,นกี่ครั้ง ความจริงเวลานั้นพระอนุนท่านเป็นประสดาบันพระอนุนกราบรทูลองค์สมเด็จพระพระุทธกวันว่าข้าพระพุทธเจา้านึกถึงความตายวันประมาณเจ็ดครั้งพระเจ้าค่ะพระพุทธเจา้าทรงตรัสว่าอาน,านันทะดูก่อนอนุนความรู้สึกนึกถึงความตายวันเจ็ดครั้งนี่ห่างเกินไปแต่ทาโคตเองนึกถึงความตายทวมให้ใจเข้าออก ท่านพระพุทธเจ้าเองก็ไม่ไว้ใจชีวิตทรงคิดเสมอว่าชีวิตอาจจะตายเมื่อไรก็ได้ให้ใจเข้าแล้วไม่ให้ไม่ให้ใจออกก็ตายให้ใจออกแล้วไม่ให้ใจเข้าก็ตายชีวิตของเราจริงๆอยู่ที่ลมหายใจท่านเองให้มีความรู้สึกอย่างนี้เป็นรมแรกที่เราเข้าจะเข้าไปตัดนรกหรือว,ว่าหนีนรกให้พ้น ต่อไปเมื่อเราคิดว่าวันนี้เราอาจจะตายเราก็สร้างความดีความดีอันดับแรกยอมรับนับถือพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระธรรมยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์เป็นการแก้อารมณ์เขาสัญโยต์อารมณ์ขอาสัญโยน์ข้อที่สองที่เรียกวิจิกิจฉามีความสงสัยว่าพระพุทธเจ้าอาจจะไม่ดี พระธรรมอาจจะไม่ดีพระอริยสงฆ์อาจจะไม่ดีแต่เราก็ใช้ปัญญาครับเจนรณาความดีของพระพุทธเจ้าความดีของพระองค์ไม่ก็ไม่ต้องดูคำสรรเสริญที่เขาสรรเสริญพระพุทธเจ้าแต่เราก็ไม่ยอมฟังเรามองดูผลของท่านที่ตัดออกมาในพระธรรมคําสั่งสอน แต่ว่าการตัดนี้นรกเมืองตนเราก็ยังไม่ใช่อารมณ์กว้างใช้แค่พิจารณาสินห้าว่าการละเมิดสินห้ามันดีหรือมันเลวมีความสุขหรือความทุกข์มีความเยือกเย็นหรือความเร่าร้อนถ้าปฏิบัติตามสินห้าได้จะมีความเยือกเย็นรือมีความร,าร่าเรอนหรือมีความสุขหรือมีความทุกข์ก็จะเห็นว่าทุกคน รักชีวิตของตนในสิ่งข้อที่หนึ่งถ้าไปทําลายเข้าเขาก็ไม่ชอบเราคิดทำลายเขาเขาก็คิดทําลายเราเป็นของไม่ดีนีแต่ความเดือดร้อนในเมืม่อสร้างศัตรูทรัพย์สมบัติของบุคคลใดก็ตามจะมีการหวงหแหนเมื่อการหาทรัพย์สมบัติมาด้วยยากก็ปรารถนาจะใช้สอยตาลําพัง ไม่ต้องการก็ต้นไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งทรัพย์สมบัติของตนไปเราถูกเขาแย่งทรัพย์เราไม่พอใจขนาดไหนเขาถูกเราแย่งเขาก็ไม่พอใจขนาดนั้นเหมือนกันสามีและพรรัญญาต่างคนก็ต่างมีความรักต่างคนก็ต่างมีความหวงแหนถ้าเราไปละเมิดสิทธิของเขาเขาก็ไม่ชอบ หรือถ้าเขามาละเมิดสิทธิของเราเราก็คงไม่ชอบเหมือนกันวาจาใดที่กล่าวออกไปถ้าเราฟังวาจาเท็จเราก็ไม่ชอบถ้าเราพูดเท็จกับคนอื่นคนอื่นเขาก็ไม่ชอบเหมือนกันการที่เป็นคนไร้สติสมัสญญะไม่มีสติมัวเมาหรือสติ ทำตนคล้ายขนบ้าอย่างนี้ใครๆก็ไม่ชอบเราก็ไม่ชอบคนอื่นก็ไม่ชอบรวมความว่าเราก็เป็นคนดีหนึ่งมีใจดีมีเมตตาความรักกรุณาความสงสารแล้วก็มีอารมณ์สันโดษทั้งหมดทั้งสามรายการนี้สามารถควบคุมศีลได้เราก็เป็นคนมีความสุขเรื่องนี้ขอเว้นไว้แต่เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ต่อไปก็จะพูดถึงซึ่งกรรโหมดสิบราการกำหมดสิบระการข้อที่เก้าที่เรียกว่าพยาบาทพยาบาทได้การจองเวรจองกรรมจองล้างจองผ่านจองความโกรธเขาไว้คือขังขังความโกรธไว้นานๆคิดทำลายทุกอย่างให้พินาศไปใครที่ทำให้เราใจเราไม่ชอบ เราจะฆ่าเขาบ้างเราจะกก่นแกล้งเขาบ้างจะคิดประทุษร้ายเขาบ้างอย่างนี้แปรอรมณท์ที่มีแต่ความเร่าร้อนพระพุทธเจ้ากล่าวว่าอารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์ของต้องไปสู่อบายภูมิมีนรกเป็นต้นเพราะกำลังใจเศร้าหมองโรงทรงตัดว่าถ้าต้องการจะหนีนรกให้กลับอารมณ์เียใหม่ ไม่คิดว่าการเกิดของเรามาการจะทําทให้ถูกใจซึ่งกันและกันเสมอไปย่อมไม่มีเราทําดีแต่คนเลวก็ไม่ชอบเราทําเลวคนดีเขาก็ไม่ชอบวันดีเราสร้างความเลวคนเลวก็ไม่ชอบเหมือนกันอย่างนี้ก็มีการนี้จะทให้ถูกใจกันเสมอไปย่อมเป็นไปไม่ได้เป็นตามธรรมดาของชาวโลก ดังนั้นคนที่ไม่ถูกทำไม่ถูกใจเราเราก็ต้องโกรธในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอนาคามีแต่ก็ตัดสินใจว่าความโกรธนี้จะไม่ยอมโกรธนานคิดให้อภัยกับคนที่มีความผิดคิดว่าทุกคนที่ทำไปทำไปด้วยความหวังดีแต่ว่าที่เป็นอย่างนั้นก็เพระอาศัยที่กรรมที่เป็นอกุศล คือความชั่วในชาติก่อนที่เขาทำไว้เข้ามาโดนใจเป็นปัจจัยเขาสร้างความไม่ดีให้เราไม่ชอบใจอันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายถ้าทำได้อย่างนี้องค์สมเด็จพระมหาโมนีท่วนตัดว่าทรงับอารมณ์ความโกรธหรือความเจ็บบาดจะได้กำลังใจก็จะเต็มไปด้วยความผ่องใส คนที่มีความโกรธง่ายและขังความโกรธไวเร็วทั้งจิตใจก็ดีทั้งร่างกายก็ดีสุดสมง่ายจิตใจก็เต็มไปด้วยความรร้อนมีแต่ความกรนก็วายหาความสุขใจไม่ได้ถ้าเราคิดอยากจะฆ่าเขาคิดอยากจะทำ้ายเขาแล้วก็วางแผน วางแผนแว่าคนนั้นจะมีชีวิตอยู่ยังไงจะไปทางไหนเมื่อไรจะอยู่กับที่ที่ตรงไหนทางเข้าทางออกที่จะประหัตประหารชีวิตเขาทำไปไายก็วางแผนแตนามน่าความโกรธวางแผนคิดประทุษร้ายเขาคนวางแผนแนัน่นบ,บรรดา่านพุทธบริษัทจะมีร่างกายสุดโทรมก่อนดีไม่ดีก็ตายไปก่อนเลย ท้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อความโกรธเกิดขึ้นความเร้าร้อนใจเกิดขึ้นคิดอยากจะบดกระหายเขาก็กินไม่ได้นอนไม่หลับกลางคืนจะนอนสงัดแทนที่จะหลับก็ค,คิดอยากจะพุดสลายเขาด้วยความโกรธจะทำแบบไหนจึงทำเขาได้ถ้าทำแบบไหนเขาจึงจะไม่รู้ ทำแบบไหนเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่จะไม่ทราบจะไม่ถูกลงโทษจากทางบ้านเมืองคิดอย่างนี้ดึกแสนดึกก็นอนไม่หลับเมื่อนอนไม่หลับถึงเวลาอาหารก,ก็กินอาหารไม่ได้ร่างกายก็เริ่มุดโทรมไปตามลาดับเนื้อแท้จริงๆคนที่ถูกเราโกรดเขายังไม่รู้ตัวเขาก็ยังกินอิ่มนอนหลับเราแย่ลงไปแล้ว นี่ในปัจจุบันบรรดาท่านพุทธบริษัทสลายความโกรธไม่ดีแบบนี้ดังนอกจากนั่งคนมากโกรธก็มีศัตรูมากถ้าเราโกรธค,น,น,ค,รรน,คน,น,นคนหนึ่งคิดประทุษร้ายบุคคลใดบุคคลหนึ่งเลยใช่วาจาจวงจับเพื่อความโกรธให้เขาสะเทือนใจก็ดีตั้งใจจะประทุษร้ายเขาแต่ทำไม่ได้กดีแฝ่ายนั้นรู้ตัว เออฝ่ายตรงกันข้ามรู้ตัวเขาก็ไม่ชอบใจเราเราก็มีศัตรูเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนถ้ามีศัตรูขึ้นมาหนึ่งคนนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะนั่งก็ไม่เป็นสุขจะนอนก็ไม่เป็นสุขจะยืนก็ไม่เป็นสุขเดินก็ไม่เป็นสุขทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเกรงว่าศัตรูจะเข้ามาบาดประหารมาทำร้ายเรา ได้เมื่อบุคคลคนหนึ่งเขาเป็นศัตรูกับเราเราประกาศตนเป็นศัตรูกับเขาและบุคคลคนนั้นไม่ใช่คนเดียวในโลกเขาไม่ใช่เกิดมาจากลมหรือไม่ใช่เกิดแบบอนุมานเป็นลูลมและไม่ใช่ค้เกิดขึ้นตามลรรพังอย่างเทวดาคนที่เกิดมาี่ต้องมีพ่อมีแม่แล้วก็อาจจะมีพี่มี เขาติดตามมาด้วยถ้าเขาเป็นเราเป็นศัตรูกับเขาหนึ่งคนคนนั้นเขาไม่ชอบใจเราคนในตระกูลของเขาในครอบครัวของเขาทุกคนจะไม่ชอบใจเราเหมือนกันเป็นนัวเราเพิ่มศัตรูจากวิดามันดาเขาคนนั้นพี่น้องเขาคนนั้นในญาติสนิทใกล้ชิดเขาบุคคลนั้นเขาจะพลอยโกรธเราไปด้วยศัตรูของเราไม่ใช่หนึ่งคนแล้ว การระมัดระวังตัวก็ยากขึ้นนอกจากญาติของเขาแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทเขาก็ยังจะมีเพื่อนรักของเขาอีกเพื่อนที่รักของเขาเขารักเพื่อนของเขาในเมื่อเราไปกัดตนเป็นศัตรูกับเพื่อนของเขาเขาก็โกรธเราเหมือนกันเขาก็เป็นศัตรูกับเราเหมือนกันรวมความว่าเรามีศัตรูรอบด้านการระมัดระวังก็ยากยิ่งขึ้น ในเมื่อการวางแผนร่างกายก็สุดโทมการต้องระวังตัวต้องระวังมากขึ้นการกินไม่อิ่มนอนไม่หลับก็เพิ่มขึ้นพราเกรงอันตรายจะเข้ามาถึงไม่ทราบว่าใครเป็นเป็นจะเป็นศัตรูกับเราบ้างอย่างนี้ท่านบรรดาท่านพุทธริษัทเห็นว่ากําลังของความโกรธนี่เป็นของไม่ดีนอกจากนั้นบรรดาท่ทานพุทธริษัั้งหลาย ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสาสันดาห์สมมาธทธเจ้าทรงตรัสว่าจิตเตสังคิตเททุกติปาทิกังขาก่อนจะตายถ้าจิตใจเศร้าหม,มองจะเป็นโสทุกติมีนรกเป็นต้นจิตเตปบริสุทธิ์เทสุกติปาทิกังขาแต่ก่อนจะตายจิตใจน้อมเป็นได้ของกุศลบุญอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราทํา นึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ก็ตามจัดว่าเป็นจิตของสายอย่างนี้ไปโส่สุขติมีสวรรค์เป็นต้นก็คนมักโกรธมรมเมร์เศร้าหมองอย่างนั้นถ้าตายจากความมีคนจะไปไหนก็ต้องไปนรกถ้ากโกรธใหญ่เป็นนรกขุมใหญ่โกรธเล็กเป็นนรกขุมเล็ก คำไม่โกรธใหญ่ไปโกรธเอาคนดีเข้าอย่างโกรธพระพุทธเจ้าดูตัวอย่างเทวทัตโกรธพระพุทธเจ้าตายแล้วไปไปอเวจีมานรกและโกรธพร่อรหต์เข้าตายแล้วไปอเวจีมารรกโกรธพ่อโกรธแม่คิดจะบัตระหารท่านตายแล้วไปอเวจีมารรกเพราะทั้งหมดนี้เป็นบุคคลที่มีคุณใหญ่เขาเรียกว่าโกรธใหญ่ ก็รวมความว่าโกรธบุคคลดีที่มีคุณกับโลกแล้วมีคุณคุณกับสังคมและมีคุณกับมีคุณกับเราอย่างนี้ชื่อว่าโกรธใหญ่โทษก็ใหญ่ตามถ้าโกรธเล็กหมายถึงว,ว่าโกรธคนที่มีความชั่วอย่างโกรธขโมยขจรเป็นต้นอย่างนี้เราก็ต้องตกนรกเหมือนกันแต่ตุนรกขมเล็กหน่อยอายุน้อยหน่อย รวมความว่าความโกรธเป็นของไม่ดีคนมักโกรธยึงเป็นคนไร้เสน่ห์บรรดาแต่พุทธบริษัทอีตอนนี้ตอนที่สิบเก้าในหน้าโกยว,ว่าคาถามหาเสน่ห์อีกแล้วในเมื่อความโกรธไม่ดีไม่มีเสน่ห์ขอบรรดาแทนพุทธบริษัทผู้รับฟังโปรดไข้ครวรใจของท่านเอง ว่าคนที่โกรธท่านท่านจะรักหรือท่านจะไม่รักเราไม่เอาทั้งเกลีดกันละเอากันรักหรือไม่รักรก็แล้วกันอาตมาคิดว่าคนมักโกรธหน้าตายุยี่อาการที่แสดงออกก็ไม่ดีไม่น่ารักเข้าใจว่าคนหลายคนไม่รักคนมักโกรธอะไรไม่ถูกใจนิดอะไรไม่ถูกใจหน่อยก็โกรธ คนประเภทนี้หาเพื่อนยากหาคนรักยากเรามาสู้เราฝึกการไม่โกรธกันไม่ได้การไม่โกรธพระพุทธเจ้าทรงตัดไว้เฉพาะผิวเผินก็คือพรมิหารสี่เราทรงคุณธรรมสี่ระการเป็นมหาเสน่ห์ใหญ่ เดี๋ยวจะถามว่าพระสงฆ์ในพุทธศาสนามีคาถามหาเสน่ด้วยหรือได้พูดมาตอนต้นแล้วว่าพระนี่มีคาถามหาเสน่์มากในคาถามหาเสน่์นี้เกินมาจากองค์สมเด็จพระพุทธมีพระพ่าเจ้าถ้าพระพุทธเจ้าเองก็มีมหาเสน่ห์มากหนักที่สุดเจนว่าในสมัยที่ยังมีร่างกายเป็นมนุษย์ กำลังประกาศพระศาสนาอยู่เป็นธรรมดาท่านพุทธบัิษัตคนเราที่เกิดมาต้องมีคนเกลียดคนเกลียดพระพุทธเจ้าก็ไม่น้อยแต่คนรักพระพุทธเจ้ามากกว่าคนเกลียดรักไม่รักเปล่าถามมีความเคารพนอบนบ้อมด้วยไม่ยอมรับทัเถือด้วยการทั้งปวงจะไปที่ไหน ที่พักเขาจจัดให้อย่างสบายที่สุดอาหารการบริโภคจัดสรรอย่างดีที่สุดสถานที่อยู่สร้างให้ได้คานับเป็นสึกโกดเยอะสร้างก็เป็นโกดโกดเลยไม่ไ้ลานนะ่ะนั่นเพื่อความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็พระพุทธเจ้าท่านมีอะไรท่านมีพระมหากรุณาธิคุณ คำว่ากุณาได้มาถึงสงสารท่านมีความสงสารบรรดาเวนัยสัตว์ขอโทษเบรรดาประชาชนหลายล่อเวนยสัตว์เข้าจยากลายเป็นสัตว์นรกไปคือท่านสงสารหมดแต,แต่สัตว์นรกเปรตสุรกายสติฉันนมนุษย์ด้วยรรดาด้วยผมท่านสงสารทั้งหมดถ้าใครเขาโอกาสจะบรรลุมรรคผลได้ และมีความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นถ้าไม่เกินวิสัยที่พระองค์จะทรงช่วยเหลือได้ถ้าเสด็จไปทันทีอย่าที่เป็นอย่างนี้พระมหาโมนีจะมีคนรักมากมีคนเคารพมากต่อมาสําหรับบรรดาภาษาพกทั้งหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรสรงแนะนําว่าท่องการคนมีเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของคนหลายก็ให้ใช้คาถามหาเสน่สี่อย่างให้สี่คำใหม่แล้วหนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสารสามุตุตามีจิตอ่อนโยนมีชาดิสยาไข่เห็นไข่ได้ดีก็พลอยยินดีด้วย สี่โดขาวางเฉยสำหรับคาถาทั้าสี่ระการสี่คำนี้ไม่ใช่ไปท่องจำเพ่าท่องแล้วก็เป่ามนเห็นใครมาก็เป่าพวดใครมาก็เป๋าพดูดต้องการเขามีความรักต้องการเขามีความสงสารอย่างนี้ไม่มีผลผลที่จะได้จริงๆก็คือคนนั้นยิเกลียดเอา ไม่เกิดประโยชน์คาถาทั้งสี่ประ,ยะโยคทั้งสี่คำนี้ต้องปฏิบัติใช้วิธีทำเสน่ห์เลยไม่ใช่ว่าคาถาเป่าเสน่ห์ทำเสน่ห์ทำกับจริงจริงจังทำทั้งกลางคืนทำทั้งกลางวันขณะใดที่ที่เตืนอยู่ทำตลอดเวลา วิธีทำท่านยังไง่าปั้นความรักปั้นความสงสารเอาวัตถุมาปั้นมันก็ไม่ถูกไม่มีผลต้องปั้นกำลังใจกำลังใจของเราตามปกติมันก็รักมั่งโกรธมั่งสงสารบ้างเกลียดบ้างอย่างนี้เป็นต้นเห็นใครได้ดีบางทีก็ยินดีด้วยบางทีเห็นเขาได้ดีเราก็ไม่ชอบใจ บางทีเห็นใครก็เพียงพร่มเราก็ซ้ำเติมบางคราวเห็นก็เสี่ยงเพียงพั่มเราก็สงสารยับยั้งไม่ซ้ำเติมของเราไม่เอาแน่ไม่ได้บรรดาทต่พุทธบริษัทถ้อคนยังไม่เป็นปะโสดาบันขึ้นไปองค์สมเด็จพระจอมไตรริศาสรรดาตรัสว่ายังเป็นอเนตตาบุคคลยังเป็นคนที่ไม่แน่นอน จะถือว่ารักจริงก็ไม่ได้สงสารจริงก็ไม่ได้โกรธหรือเกลียดจริงก็ไม่แน่บางทีตอนเช้ารักตรงสายเกลียดเสแล้วบางทีตอนเช้าเกลียดตรงสายรักเสแล้วมันก็ไม่แน่นอนต้องสร้างความแน่นอนให้เกิดขึ้นกับใจคือใช่รม์ความรักมีความรู้สึกตามความเป็นจริง ว่าเราก็ดีคนอื่นก็ดีต้องการความเป็นมิตรไม่มีบคุคคลใดคิดอยากจะเป็นศัตรูซึ่งกันและกันในการที่เป็นศัตรูกันนั้นก็นเพราะสายโมหะจิตคิดหลงถือตัวเกินไปมีมณาะาทิฏฐิเราก็วางมาณะทิฏฐิเสียไม่ถือตัวไม่ถือต,อตนทำตนเสมอกเสมอเหมือนกับเพื่อน ท่านผู้ใดมีความมีอายุสูงกว่ามีความดีสูงกว่าแล้วก็ยอมรับนับถีเห็นหน้าสิ่งกะนกันก็แสดงการยิ้มแย้มแจ่มใสรวมความว่าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเว้นไว้แต่เว,เวลาหลับเราจะฝึกการยิ้มไว้ตลอดเวลาถ้าดีไม่ดีใครจะหลับยิ้มด้วยแต่ยิ่งดีใหญ่ การฝืนยิ้มเขาพูดไม่ชอบใจก็พยายามนิ่งแล้วก็พยายามยิ้มฝึกบ่อยๆอ,อาการมันชินบรรดาเ่านพุทธริษัทถ้ายิ้มออกมาได้จะไม่กำลังใจแย่งโกรธถ้าความโกรธมันก็เบาฉนหมายหงการยิ้มมีความสำคัญมากคนที่สวยแสนสวยดีแสนดีรวยแสนรวยเด่นแสนเด่นแต่ยิ้มไม่เป็นสวยทุกคน ไม่มีใครเขาอยากรักคนยิ้มไม่เป็นไม่พูดมาแล้วในตอนตอน้นเราก็ยิ้มเพื่อความรักทําจิตใจให้รักเพื่อนรักเพื่อนเสมอตัวเราถ้าเรารักเขาเขาก็รักเรานี่ขอพูดย่อเวลาได้สามนาทีต่อไปก็อารมณ์สงสารคือกรุณาความสงสารอันนี้ไม่มีความรักมาก่อนไม่รู้จักมาก่อนเห็นเขาเมียการทุกข์ยากลาบาก เศรษฐกิจการงานแลวัตถุหรืออาหารก็ตามถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราช่วยส,วมสมมติสมราเขายแคลนทรัพย์ถิ่นเรื่องอาหารเราไม่มีทรัพย์จะให้เราไม่มีอาหารจะให้แต่เราก็ช่วยพยุงไปหรือชี้ช่องบอกทางว่าบ้านนั้นคนนั้นคนนี้ชื่นั้นเขาสามารถจะสงเราห์ได้ แล้วถ้าเขาไปได้รับการสงเคราะห์จริงๆบรรได้แต่พุทธบริษัทชายหญิงคนนั้นอาจจะอดคิดถึงเราไม่ได้เขาต้องรักเราเพราะเราสงสารเขาข้อต่อไปผู้ตุตามีจิตอ่อนโยนนี่สำคัญมากคือไม่ทำใจแข็งกันด้างไปที่ไหนก็ทำตนเสมอกับเพื่อนมีอะไรบ้างที่เพื่อนต้องการแต่เกินวิสัยเรานิดต่อยมันฝืนกำลังใจ ทำใจอ่อนโยนคล้อยตามก็เป็นที่รักของเพื่อนนอกจากนั้นนี้ใครได้ดีก็พลอยยินดีด้วยไมอ่อฉาดเสียใครสแสดงความยินดีด้วยความเต็มใจนี่ก็เป็นมหาเสน่ห์รวมความว่าทั้งสามข้อนี้เป็นมหาเสน่ห์ใหญ่ใครทรงอารมณ์อย่างนี้ได้ทําได้จะเป็นที่รักขบคลทั่วไปข้อที่สี่อเบขาวางเฉย เห็นคนที่มีความทุกข์มีความยากมีความลำบากพิาการเที่องค์พรมไม่ซ้ําเติมแทนที่จะซ้ําเติมกลับเข้าพยายามประคบประคองประคับประคองถ้าช่วยได้ก็จะพยายามช่วยถ้าช่วยด้วยกําลังกายกําลังทรัพย์ไม่ได้ก็ใช้วาจาช่วยให้เขาชื่นใจเท่านี้แต่บรรดาแต่พุทธริษัตหลายอาการของพยาบาทจะหดท้ายลงไป ตัดหาวปทีล้นหน่อยด้นหน่อยหน่อยนนที่สุดพยาบาทดที่ความโกรธจะไม่เลือเลยเราก็จะเป็นคนมีความสุขตามพุทธภาษิตกล่าวว่าจิตเตอสังทิ่คดิเถท,ทุกอสุขติปาทิกังขาถ้าจิตใจของเราไม่เศร้มองมีชวิตอยู่ก็มีความสุขเพราะมีคนรักมาก ตายไปแล้วก็มีความสุขมีสวรรค์เป็นต้นดีไม่ดีก็ไปพรมเพราะพรมมี่านีเป็นที่อยู่ของผมเอาละบรรดาแทนพุทธบริษัท่านหลายเวลาหมดพอดีก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมูลณ์ผลผลจงมีแดบรรดาแทนพุทธสาสพรนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี